อ้าวต่อไปพี่น้องงัวโค้งเด้อ โค้งนี้โค้งนี้ไรไปไหน
ไป
โค้งนี้ไรไปไหน
เจ้าเจ้าหมื่นแปดพันครับ เลี้ยงเราให้หมื่นเจ็ดขายกันอยู่พันหนึ่ง
ขาดอยู่พันหนึ่งเนาะ อู้แต่มันสูงใหญ่ๆเนาะเต็มเต็มเลยเนาะ มี
ตัวนี้
เหลือตัวเดียวผู้ใหญ่
ครับตัวนี้ขายละหมื่น หมื่นห้าพัน
อีนั่นบ่โอ้ เหลือตัวเดียวขอรอเนาะ
ครับ
ต้นนี้เจ้าเท่าไหร่ก็เอาส่วนมาเบิ่ง หมื่น
เจ้าหมื่นแปดนะครับ
เอาเหรียญมาใส่เร็วเขาถามมาเรา
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสามสาม
หกสามสาม
ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หกศูนย์หนึ่ง
เออ
มาเรื่อยๆมาเป็น ขอบคุณมากครับผมพี่น้องทั่วประเทศไทยทักทายเข้ามาเรา เออช่วงบ่ายไอ้จ้อยนี่โชคดีหมดไล่สดได้สิขึ้นไปตากเขา ตากเขา เก่าราคาลำเป็นพี่น้องขายเขากันอ่าราคาต่ำเลยพี่น้องเด้องัวโค้ง งัวโค้งราคาเป็นอามาเบิ่ง นี่มาเบิ่ง นี่หน้าตาละลอเลยเอ้างัวโค้งเด้อกระถามงัวโค้งมาช่องมามามา จดประกาศที่สออย่าถามผมเนี่ยผมไล่สดสองมืออยู่
อืม
งัวโค้งงัวโค้งเด้อ นี่ มาเป็นเกือบเป็นร้อยสองร้อยตอนนี้งัวโค้งเท่าใดนี่
ตัวละแปดพันห้า
โอ้ราคามาตรฐานเนาะซำนี้เนาะ อันต้นใหญ่ก็โค้งติดเนื้อกันขึ้นมาหน่อยนึงเนาะเอาซำนี้เด้อเอาเบิ่งเด้อ แปดพันหาเด้อ เอาดากแวบๆดากแวบๆผมไปเฮ็ดข้าง โค้งซำนี้ประมาณ ผมก็เคยบอกพี่น้องแล้วว่า ขังว่าโค้งซำนี้แปดพันก็ ต่อผู้ใดแบบว่ามีทุนก็เอาไปใส่หญ้าใส่ห้ำเนี่ยก็สองเดือนก็ ซื้อไปก็กำไรเป็นหมื่นอยู่เด้แต่ว่าก็มันก็ขุนเน่าเลยมันเฒ่าแล้วเลยเอา แปดปัญหาเด้อผ่านการมีลูกมาแล้วว่าบ่จำบ่ตึกโตเนี่ยเอาเบอร์มาใส่พอเลย เบอร์มาเร็ว ศูนย์แปดเจ็ด ห้าสามแปด เจ็ดเจ็ดห้าหก แปดพันหานั่น ราคามาตรฐานเลยเด้หัวโค้งยูนิเกนหกเจ็ดพันยูนิเกนนี่ล่ะใครแม่นซื้อสองโต้ถือกว่านี้เนาะ เมา ทีมทีมงานเลย ซื้อแม่แถมลูกกี่
ซื้อแม่แถมลูกครับ
ซื้อแม่แถมลูก
พันห้าร้อยแม่ลูกลองเกี่ย
อย่าบอกตัวเด้
ตัวหนึ่งมันออกมากินยาแล้วมันมืดจะได้บ่ตกตาตาย
อยู่ใส่ บ้านสมปอยบ่ ช่วงนี้เขาย่างเขาย่างน้ำพี่น้องครับ ง้อตกสังอยู่ใส่
อยู่บ้านผมหมดละครับ
บ้านไหน
อำเภอเมือง ที่เขต
เราไผละไผไปเอาขึ้นอ่ะ
ผมนี่นะไป
โอ้ โบขายไอ้ไอ้ไอ้ในหอยหอยหมดอ่ะ
ฮะ
มันมีคนไปซื้ออยู่บ่
โอ้โหกันครับปาด
มามาเอาเอาตัวนี้แล้วมา เท่าไหร่ลูกเงินบ่
นั่นละลูกมันนั่นล่ะครับ
เศร้าแล้วเนาะ
ครับเศร้าแล้วเป็นจะเกิด หมื่นหกพันหารแม่ลูก
เอาเหรียญมาใส่ก่อน
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่
ครับสองหนึ่งสองสองหก
สองหนึ่งสองสองหก
ครับ
ทวนไหม
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่สองหนึ่งสองสองหก
ครับผม หมื่นเท่าไหร่กับเมื่อกี้หมื่นสองบ่
ฮะ
หมื่นสองบ่
อะไรก็ครับ
หมื่นสองบ่เมื่อกี้
หมื่นหกพัน แม่ลูกแม่ลูก
<laughs> จำได้อยู่ <laughs> เอาเจอโชคดีไปโยนยีถามตั้งไอ้ไหน งวดตกสางเนี่ยพี่น้องเนี่ยงวดตกสาง มันตกกินหน่วยอะไรวะมันหากินน้ำมันกินน้ำ
โมแมนมันออกไปกิน ยากลางคืนงัวปล่อย
โอ้ย
ลูกมันห่วงมันก็บ่สงสัยตกแต่ยามไหน โทรมาหาวังครับ
เออเอา มามามาไทย ของพ่อบ่ จะมีเบอร์โทรศัพท์บ่ เจ้าเจ้าเอาเบอร์มานำบ่ ผมมีเบอร์อยู่แล้ว มันโทรมันสิเป็นเป็นภาระผมในเวลาเขาโทรหาผมเนี่ยให้ให้ไปซื้อต้นนี้แน่ เท่าไหร่ต้นละเท่าไหร่เอา
แม่ลูกหมื่นสามพันห้า
แม่ลูกหมื่นสามพันห้า สามโต้เลยบ่สาม แม่ลูกน้อยหมื่นสามพันห้าแล้วอีหน่อยเท่าไหร่
นี่หน่อยสี่พันห้า
สี่พันห้าโอ้แม่สาวเนาะ เอาเบอร์จากมาไทยแล้วพอแล้วเราเท่านี้เรามีเบอร์โทรศัพท์เลย
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
หกเจ็ดหกเจ็ด
หกเจ็ดหกเจ็ด ง่วงอยู่สนามโทรมาตอนนี้พี่น้องตอนนี้หมื่นสามเท่าไหร่ก็พอ
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าหมื่นสามขายบอกก็ถาม สวัสดีครับคุณเดนเนียลมาจากไทยวงน้องคุณเดียว ต้นนี้ต้นนี้ทักจักบาทเนี่ย ต้นนี้จักบาท
สี่พันห้า
ผมไล่สดเลยผม